ที่นี้คือถิ่นคุ้นเคยมาก่อน เมื่อตอนครั้งเก่า ที่นี้เคยหนาวเมื่อยาวเล่าเรียนทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ยนามนั้น ซึ้งตรึงติดเตือนใจฉัน แม้วันเวลาผ่านไป บัดนี้กุหลาบย้อนมาคืนถิ่น ถิ่นเคยชิดใกล้ ส่วนลึกภายในหัวใจเต็มเปี่ยมตื้นตัน
สวัสดีครับคุณครูอ้อยคุณครูนิ่มครับ
ย้อน
วันนี้ ผมขออนุญาตมานั่งสัมภาษณ์ เรื่องราวของ สิ่งมหัศจรรย์ เหลือเชื่อเรื่องเหลือเชื่อของบรรดาเราชาวสวนกุหลาบ100 ปีตึกยาว
หลายๆคนก็ยังไม่เคยรู้เรื่องราว อย่างเช่นเรื่องพระองค์เจ้าเทเวศวัชรินทร์ซึ่งเมื่อวันงานที่มา
อืม
111 ปี
เนี่ย111 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์มณฑลก็คือครูวิจัยไว้แล้วว่า อ่ะอันนี้เรื่องนี้ก็น่าเล่าไปเมื่อตอนที่ยังอยู่ที่นี่พาเด็กไปงานวันเกิดหม่อมหลวงปิ่นตอนนั้นก็ ทำงานพิพิธภัณฑ์นี่แหละทำงานวิจัยนี่แหละก็ไปบ้านหม่อมหลวงปิ่นผลปรากฏว่า ก็มีผู้ชายท่านหนึ่งท่านก็เดินใจดีมาท่านบอกว่า มาจากสวนกุหลาบใช่ไหมท่านก็เห็นเด็กๆผู้ชายใส่สกเนาะทานก็บอกว่าเนี่ยตระกูลผมอะมอบที่ดินให้กับ
อืม่ อ
โรงเรียนสวนกุหลาบเราก็
ืม
สะอึกขึ้นมาแล้วก็เราก็กึ่งๆเนาะเพราะเรานึกแต่ว่าวัดเรียบ
อืมใช่ใช่ใช่
<laughs> เราก็เลยถามว่าทานโทษค่ะ เป็นเรื่องมายังไงคะท่านก็เลยเล่าบอกว่าเนี่ยตระกูลท่านเนี่ยก็คือพระองค์เจ้าเทเวศวัชรินทร์นะแล้วก็เป็นตึก เป็นวังเก่าแล้วสุดท้ายก็มอบให้กับโรงเรียนสวนกุหลาบแล้วบอกว่าแล้วท่านมีรูปไหมคะพระองค์เจ้าเทเวศเนี่ยครูก็เลยได้รูปมาพอครูได้รูปมาครูก็มาอัดไว้ที่เป็นสีภาพที่ว่าเมื่อกี้นะคะพระองค์เจ้าเทเวศวัชรินทร์แล้วทีนี้เราก็
อืม
ออกจากโรงเรียนไปก็ไม่ได้ตาม แต่ก็จะพูดเสมอว่าเป็นที่สองส่วนส่วนหนึ่งของวัดส่วนหนึ่งของวังใช่ไหมคะแล้วก็พออาจารย์มณฑลก็เข้ามาช่วยทำงานสวนกุหลาบศึกษาก็คุยกันเรื่องนี้ท่านก็เลยบอกผมจะตามเรื่องก็เลยติดต่อลูกหลาน ท่านเหลน คนที่มาเนี่ยคือตระกูล พระองค์เจ้าเทเวศวัชรินทร์เป็นปู่ทวดเนาะแล้วก็มีปู่แล้วคนที่พบครูก็คือพ่อ หม่อมราชวงศ์แล้วรุ่นลูกนี่คือหม่อมหลวง
อืม
หม่อมหลวงที่มาวันนั้นเนี่ยท่านก็รู้สึกจะมีลูก8คนท่านเป็นคนที่6นะ เพราะท่านมาท่านก็ประทับใจท่านก็เอาหนังสือประวัติมาให้อาจารย์มณฑล เพื่อจะค้นคว้าแล้วก็คุยกันว่าเราจะนำเสนอให้โรงเรียนเนี่ยขึ้นชื่อตรงตึก พระเสด็จ ตึกไม่ใช่พระเสด็จตึกสามคยาจารย์ที่มี4ชั้น ตรงสามคยาจารย์นี่ก็คือชื่อสามคยาจารย์ใช่ไหมแต่ตึกที่มีลิฟต์ตรงนั้นยังไม่มีชื่อ
อืม
แล้วตรงนั้นคือที่ดินของท่าน
อืม
ก็เลยนำเสนอกันคิดว่าอยากจะ ทูลขออนุญาตใช้พระนามพระองค์ท่านเนี่ยขึ้นอยู่ที่บนตึกนั้น ถ้าทำสำเร็จ มันก็เป็นการรื้อฟื้นความรู้สึกที่มีต่อ ผู้พระราชทานโรงเรียนใช่ไหมเป็นเรื่องที่ดีที่เราอยากจะให้เหมือนกับโรงเรียนเราขึ้นมาก้าวหน้าขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง หลังจากที่เราก็แบบเหมือนเรื่องก็ผ่านมาแล้วนะแต่ตอนนี้มี เขาเรียกว่าราชวงศ์ใช่ไหมคะที่เป็นตระกูลนี้แล้วก็มามอบของ มอบที่ดิน
ที่ดิน
ก็ทำให้เราขยายความรู้มากขึ้นมีแนวในการที่จะช่วยกันทำงานเพื่อโรงเรียนของเรามากขึ้นเป็นการเรียกความรู้
อันนี้เพิ่งรู้
มันมี
สึกที่ดีมา
หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือที่บอกว่าอะไรนะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็เจ้าพระยาพระเสด็จเป็นคนขอมัน
ทูลขอ
ตัวนั้นเห็นอยู่
เจ้าพระยาพระเสด็จทูลขอรัชกาลที่6ว่า
อืม
เนื่องจากตรงนี้เป็นวังที่ร้างชื่อว่าวังจักรเพชร
อื ม
ก็คือถนนจักรเพชร
คือไม่มีใครเคยเห็นวังนี้ด้วยเนอะ
เออ อืม
ก็คือเขาเรียกอะไรนะ เหลือคนไม่กี่คนที่อยู่ไงแล้วท่านก็เขียนไงว่าเห็นร้างเกือบร้างอยู่คิดว่าน่าจะเอามาทำให้เป็นประโยชน์เพราะตรงนี้ก็คือที่ดินที่ คือ ครูเคยอ่านตรงไหนไม่รู้สันนิษฐานว่าจะเลยไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยา
อื
นะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแอเรียตรงนี้ก็กำลังถ้ามีคนทำต่อนะถ้าคนคิดวิจัยต่อนะก็คือว่าอยากจะรู้ว่าเสาวภาเนี่ยเป็นที่ของท่านด้วยไหม
ม อืม
เพราะว่ามันจะพูดได้อีกเยอะเลยเรื่องของการจัดการศึกษาเพราะว่าเจ้าพระยาพระเสด็จเนี่ยท่านกลับมาจากอังกฤษใช่ไหมแล้วท่านกลับมาเนี่ยท่านเอาแนวเรื่องของพาณิชย กรรมใช่ไหมหัตถกรรมอะไรศิลปกรรมอะไรต่างๆจึงเกิดงานศิลปหัตถกรรม แล้วงานศิลปหัตถกรรมตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของงานอาชีวะ
อืม
นะมีเสาวภามีเพาะช่างมีบพิตรพิมุขมีสวนกุหลาบ
ในโซนนี้หมดเลยอืม
ใช่ นั่นนะมันจะพูดได้อีกว่าตรงนี้คือ center ของประเทศชาติในเรื่องของทั้งธุรกิจ ที่ครูเคยพูดให้ฟังว่า รัชกาลที่7เนี่ยสร้างสะพานพุทธ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจเป็นสะพานเศรษฐกิจระหว่างคนที่อยู่ฝั่งธนกับกรุงเทพแล้วก็ทำถนนสายยาวเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อ กรุงเทพนึกออกไหมและถนนสายนี้ทำให้เราต้องตัด รั้ว ตึกยาวออกใช่ไหมแต่ก่อนเรามีรั้วผลปรากฏเพื่อให้ถนนเนี่ยดูสง่างามเห็นรัชกาลที่1เราก็ตัดรั้วออกไปประมาณ 1-2 เมตรเนี่ยนะตรงเนี้ยแล้วก็ถนนก็จะกว้างขึ้นตรงเนี้ย มันจะพูดได้อีกเยอะพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจสังคม ของวัฒนธรรมของดินแดนตรงนี้เกิดขึ้นว่า นี่คือแหล่งการเรียนรู้ เป็นครั้งแรกที่เพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ หัตถศึกษา นะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ การวาดภาพการทำ
อืม
จิตรกรรมเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
ช่างสิบหมู่ก็อยู่ที่เพาะช่าง
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแนวทางในการพัฒนาประเทศจากการจัดการศึกษาจากแต่ก่อนเป็นแค่วิชาการ
เป็นรากฐานนะเป็น
แต่
ใช่
รากฐาน
เป็นการพัฒนาที่เอาวัฒนธรรมดั้งเดิมของเรามาที่ไม่ทิ้งอะไรเลย
ใช่ อืม อืม
เพราะช่างคือช่างสิบหมู่
อืม
อยู่ครบทุกแขนง
มารวบรวมอืม
งานหัตถกรรมร้อยพวงมาลัยอาหารการกิน
อืม อืม
ทั้งชายและหญิงอยู่เพราะหญิงอยู่สว
อยู่ครบที่นี่
อืมใช่
ภา ชายส่วนใหญ่อยู่จะอยู่เพราะช่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
อ่า นี่ไงเพราะฉะนั้นถ้าไปคุย
ไม่ใช่มันอยู่ทั้งชายทั้งหญิงแหละ
อืม
กับคนสมัยก่อนที่เห็นว่าบริเวณตรงนี้เขาจะจัดงานศิลปะหัตถกรรมเปิดประตูรั้วทั้ง3แห่งเพื่อให้คนเนี่ย มาเที่ยวแล้วก็เอางานศิลปะเย็บปักถักร้อยจากจังหวัดต่างๆเราเรียกว่ามณฑลแต่ละมณฑลส่งมาประกวดส่งมาขายที่โรงเรียนสวนกุหลาบบริเวณแถบนี้เพราะฉะนั้นงานศิลปะหัตถกรรมเกิดขึ้นครั้งแรกที่สวนกุหลาบโดยเจ้าพระยาพระเสด็จ
อื ม
ทำไมเจ้าพระยาพระเสด็จเป็นคนสำคัญก็เพราะว่าท่านไปเป็นผู้อภิบาลรัชกาลที่6แล้วก็ พระโอรสที่ยุโรปเพราะฉะนั้นท่านก็เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการศึกษาของยุโรปกลับมาท่านก็มาเป็นคนวางรากฐานการศึกษาแล้วมองว่า ประเทศที่จะพัฒนาเนี่ยที่รัชกาลที่5เปิดพระตำหนักสวนกุหลาบมันไม่ใช่เก่งแค่วิชาการไปเป็นเสมียนไปเป็นผู้ทำงานในกระทรวงศึกษาในกระทรวงต่างๆที่ ทรงสร้างขึ้นใช่ไหม10กระทรวงจาก12เหลือ10แต่คนที่จะเป็นชาวบ้านหรือวิชาชีพจริงๆต้องค้าขายได้เพราะฉะนั้นก็ต้องมีปากคลองตลาด
อืมอืม
ถูกไหมก็ต้องมีบพิตรพิมุขเรื่องการพาณิชย์และโรงเรียนเราก็มีหลักฐานว่าเปิดชั้นเรียนวิชาชวเลขตอนกลางคืน
อืมเออ
มันเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจเยอะอะ เรียนวิชาฝรั่งเศสที่สามัคยาจารย์แล้วก็ยังมีหลักฐานว่ามีเด็กสวนกุหลาบเนี่ยไปเรียนภาคค่ำบนนั้นเพราะฉะนั้นครูมาเรียนแต่เด็กสวนกุหลาบขยันเรียนก็ขึ้นไปเรียนกับครูด้วยซึ่งมัน
อืม
น่าภูมิใจมันน่ารู้สึกที่แบบ น่าสนใจอะว่าการจัดระบบการศึกษาทำไมสวนกุหลาบจึงไปข้างหน้าก้าวหน้าได้เพราะว่าเราอยู่ใน center ของการที่ผู้ใหญ่มาที่สามัคยาจารย์ เวลามาประชุมก็ต้องประชุมที่หอประชุม ระดับชาติเด็กเราก็ต้องไปเข้าหอประชุมนี้เวลาผู้ใหญ่มางานประเทศชาติอะไรเด็กเราก็ต้องไปรับใช้ งานลูกเสือเด็กเราก็ต้อง ขายบัตร
อืม
เก็บตัว
อืม
กีฬา
กีฬาใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือสิ่งที่
มวย
เราบอกว่าทำไมสวนกุหลาบเขาจึงมีวัฒนธรรมแบบสุภาพบุรุษสวน ซ้อนมาอย่างไม่ขาดสายซึ่งจะผิดจากโรงเรียนอื่น
อืม
ใช่ไหมที่โรงเรียนอื่นเขาก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเขาก็เกิดใกล้เคียงกับเราอะไม่ได้มีโรงเรียนไหนที่แบบเพราะเราไปอยู่ในวังตั้ง30ปีแต่เรามาสตาร์ท ช้ากว่าที่อื่นด้วยซ้ำไปมาที่อื่นยังเป็นโรงเรียนวัดแล้วแต่เราเพิ่งมาขอทำตึกยาวหลังจากนั้นแต่อย่างไรก็ตาม วัฒนธรรมองค์กรตัวเนี้ยที่ปลูกฝังโดย ผู้นำทางการศึกษาใช่ไหมครับเจ้าพระยาพระเสด็จ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไปจ้างครูฝรั่งมาเป็นผอ.คนแรกของตึกยาวถูกไหมแล้วก็ยังได้อยู่ในบริเวณที่ถือว่าระดับชาติเวลามีการประชุมมีการเลี้ยงอะไรที่มีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องมาเลี้ยงที่
อืม
ตึกสามัคยาจารย์แล้วก็หอประชุมนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเลยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นพิเศษสำหรับเด็กที่อยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นจบม.6 หรือจบ สูงสุดของที่นี่ก็กลายไปเป็นครูที่อื่นได้ เพราะเรียนภาษาอังกฤษทุกวิชา
ได้ใช้ด้วย
ได้ใช้และ
<laughs> ใช้จริงด้วย
ยกเว้นภาษาไทยใช่ไหมก็ถือรับใช้แล้วคนถ้ามาดูชื่อครูในสมัยก่อนเนี่ยคนหัวก้าวหน้าทั้งนั้นเพราะฉะนั้น2475น่ะ รถ ถังถึงต้องมาปิดโรงเรียนเราใช่ไหมคือทั้งคนก็เก่งแล้วก็เป็นลูกหลานข้าราชการแล้วก็บุคคลสำคัญแล้วก็ครูหัวก้าวหน้าด้วยครูสวนกุหลาบ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจน่าสนใจสำหรับคนที่แบบตื่นเต้นกับการเรียนรู้ที่จะรู้ว่ามันมีอะไรอีกเยอะแยะมากในสวนกุหลาบที่อะไรอะ ที่สนุกอะแล้วก็เชื่อมโยงไปกับความเจริญก้าวหน้าของประเทศ นะแล้วก็เป็นแบบอย่างนะอย่างงานศิลปหัตถกรรมนี่ก็เกิดขึ้นที่นี่แล้วมันก็จะกลายเป็นเจริญก้าวหน้าต่อไปในระดับชาติต่อไปนะงานสังคมนิทัศน์งานวิทยาศาสตร์สัมพันธ์งานอะไรต่างๆก็ยังต่อมาไม่ได้ขาดสาย แต่บังเอิญช่วงที่ผ่านมาสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย สังคมมันเปลี่ยนไป การจัดนิทรรศการซึ่งสมัยเธอตอนอยู่ที่ครูให้ทำก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมมีนิทรรศการวิชาการเด็กๆทุกคนก็สนุกสนานมีโรงเรียนอื่นเข้ามาดูนะจัดห้องมืดๆมีคนอยากเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกไงแล้วตรงนี้มันคือการสร้างคน ถูกไหมเด็กที่เขาไปจัดนิทรรศการพวกนี้เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปทำกิจกรรมที่ไหนเขาก็มีพื้นฐานของการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ เนาะอันนี้ก็เลยมานิดนึงนะคะ
เอาละครับ ก็ ผมเชื่อว่า เพลินอะไรอีกเดี๋ยววันหลังเรานัดนะคุณนิ่มนะนัดครูอ้อยมานั่งคุยกันสัก5 ชั่วโมง เพราะเรื่องราวสวนกุหลาบ100 กว่าปีมัน เล่าทุกวันก็ไม่จบ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยว
ต้องนอนค้าง
<laughs> เดี๋ยวจะจัดสัมมนา พาทัวร์พิพิธภัณฑ์
เอาละครับวันนี้ก็ขอรบกวน คุณครูอ้อยคุณครูประจำชั้นผมตอนม.4 ม.5 แล้วก็คุณครูนิ่มนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมาคุยกันใหม่
ยินดีค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ